ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ S T Y MOTORBIKE นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ปัญหานะครับในการถอดหัวเทียนของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กันนะครับ ว่ามันเจอปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หรือรถทุกคันนะครับ มันจะมี เครื่องมืออุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ นะที่ไว้ถอดพวก หัวเทียนบล็อกหัวเทียนพวกนี้ที่ไว้ถอดหัวเทียนนะครับ แล้วไขควงต่างๆนะครับ แต่รุ่นนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เนี่ยครับบล็อกที่ว่าแถมมาให้นะครับ มากับชุดเนี่ยถุงดำตัวเนี้ย ซึ่งจะอยู่ใน ในตรงนี้นะครับ ใต้เบาะ ซึ่งที่เขาแถมมาให้นะครับ มัน ถอดไม่ได้นะครับ ก็ ไม่เข้าใจว่าเขา ได้เช็คดูก่อนไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นทุกล็อตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหัวเทียนรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นหัวเทียนเนี่ยครับรหัสนี้ เค ศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะครับ ของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นหัวเทียน หัวเบอร์นะครับเล็กกว่าปกติ แล้วมันโคตรยาวนะครับ ตัวเกลียว นะครับ ซึ่งมันจะใช้กับพวก ลีดพวกคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จีโอโน่นะครับ หัวเทียนพวกนี้ ครับ ซึ่ง ตัวที่จะถอดได้อะมันต้องเป็น เนี่ย อันนี้ผมเอามาจากรถผมเองครับ จากฟอร์ซ่าคันนู้นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นของฟอร์ซ่านะครับ มันจะใส่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้นะครับประแจ เบอร์อาจจะเป็นเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้มาถอดออกได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้ประแจเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ขันมันเลย นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะติดคราบเขม่าหน่อยนะครับ มันจะหมุนมือไม่ได้ต้องใช้ ต้องใช้ประแจหมุนนะครับ โอเค ก็จะหมุน นานหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเกลียวเทียนมันค่อนข้างยาวนะครับ หลุดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ถึงรอบระยะเปลี่ยนสายเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ตัวนี้เช็ค นี่ครับ โอเคครับก็ เป็น ปัญหาที่พบนะครับ เอามาฝาก นะครับ คนที่เข้ามารับชมนะครับว่า ถ้าจะเปลี่ยน หัวเทียนนะครับของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัว เครื่องมือที่เขาแถมมาให้นะมันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวเนี่ย ที่เขาแถมมามันเป็นเบอร์สิบหกนะครับ อืม ซึ่งตัวนี้น่าจะเบอร์สิบสี่ นะครับ หัวเทียนเขาน่าจะใช้เบอร์สิบสี่ นะครับอันนี้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ อ่าบล็อก หัวเทียนบล็อกหัวเทียนก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของ Forza นะครับ ก็ ตัวนี้ผมจะต้องสั่งเครื่องมือแยกมานะถ้าถ้าใน part อะไรของ Forza มันจะมีแยกขายนะครับ ตัวนี้ หรือใครหาซื้อไม่ได้นะครับ สนใจก็กดที่ ลิงก์ตะกร้าในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะลิงก์ไปที่ หน้าร้านนะครับ ก็กดสั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ ครับก็เข้าไปดู ของกัน ตามลิงก์นี้ได้เลยครับ ที่ตะกร้าได้เลยครับ ก็ เป็น ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะครับว่าเปลี่ยนหัวเทียน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ จะใช้ ตัวเครื่องมือที่แถมมาให้นะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะต้องใช้ตัวนี้เอาจาก Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับผม ครับถ้ายังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมยังไงมี อะไรดีๆเดี๋ยวเราจะนำมาชมนำมาให้ พวกท่านชมใหม่กันนะครับ ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ